มาเที่ยวสวนดอกไม้ มาถ่ายรูป บ่แม่น มาเก็บหมากอีหยังบ่รู้ที่ติดโตบักตอกเต็มเลยนะพี่ๆ ติดแล้วมันพันขนอุ้มปุ่มเลยแหม ปล่อยให้มันย่างแล้วมันย่างผ่านป่าไปทั่วทีปทั่วแดน แล้วมันก็ไปเอาหมากอีหยังบ่รู้ติดขนมันมา แล้วเอาออกยากมาก มันเป็นเม็ดดำๆ เลี้ยวๆ น้อยๆ แหมพี่ๆ แล้วมันเก็บออกยากแฮงหลาย มันพันกับขนบักตอกเป็นปุ่มเป็นก้อนอยู่ซั่นเด้ แล้วเอาออกสามรอบสี่รอบพุ้นเด้ บักตอกมันไปผานมา หลายรอบมาก มันไปย่างมาเบิ่งเนี่ย ดำๆ น้อยๆ จังซี่แหม เอาออกยากแฮงหลายเด้อ เพราะมันพันกับขนบักตอก อันนี้สองรอบไปแล้วเด้นี่ สองรอบไปแล้วมันบ่พอ ปล่อยให้ย่างไปยามใดมันก็ไปผานมาแต่ต้นอันนี้ จักมันให้เอามาเฮ็ดหยัง เก็บยากบักคักเลยนะพี่ๆ เขาว่ามาเที่ยวสวนดอกไม้ มาถ่ายรูป มาเอาภาพสวยๆ สำหรับบักตอกบ่แม่นเด้อ มานั่งเก็บเม็ดอันเนี้ยติดโตว่าเถาะไป อยากหัว หัวจะปวดละมื้อนั่นน่ะ สี่รอบห้ารอบว่าเถาะไป เบิ่ง ลูบกันไปลูบกันมาแล้วบักตอกมันก็บ่ค่อยอยากจะให้เฮาเก็บออกนำนะพี่ๆ เม็ดดอกไม้อันนี้สงสัยมันสิเอามาฝากแม่ใหญ่มัน เพราะมันฮู้ว่าแม่ใหญ่มันมักปลูกดอกไม้หลาย มันเลยสิเก็บมาฝาก สิบอกว่าของฝากจากข้าวตอกนะยาย ว่าซั่นว่า มันเอามาฝากแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่มันปลูกอยู่บ้านนะพี่ๆ ก็บ่ได้ย่างทั่วไฮ่เพิ่นนะพี่ๆ ยืนเก็บดอกหญ้าให้ข้าวตอกอยู่จุดนี้เป็นเกือบชั่วโมงเลยนะพี่ๆ มื้อนี้มันเป็นจั่งใดก็บ่รู้ มันย่างช้าเหลือเกิน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข้าวตอกใหม่ มื้อนี้ไปกันก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย